เราเป็น SME ต้องอยู่รอดให้ได้ พรุ่งนี้ต้องมีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้อง คนจีนตอนนี้เวลาจะซื้อสินค้าเนี่ยมองหาความคุ้มค่าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากที่จะเริ่มเข้าไปขายสินค้าที่จีนต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้คนจีนมองหาอะไร นี่คือกลยุทธ์ที่จีนใช้มาโดยตลอด ตัดราคาแต่ลดคุณภาพลง แต่คุณภาพที่ลดลงมันดีพอสำหรับผู้บริโภคที่จะซื้อไปใช้ได้ สวัสดีครับ ผมโทมัส พิชเยน หงษ์ภักดีนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Anitech ครับ Anitech นะครับเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์ Consumer Electronics นะครับที่อยู่กับประเทศไทยมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 20 แล้ว เรามีธุรกิจที่ครอบคลุมตั้งแต่การผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะฮะอุปกรณ์ IT อุปกรณ์ต่อพ่วงกับมือถือกลุ่มปลั๊กไฟนะครับปัจจุบันก็สินค้ามีมากกว่า 1,000 รายการ เราก็ผลิตอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะครับแต่ว่าธุรกิจแรกเริ่มคือเราเป็นผู้รับจ้างผลิตแบบ OEM มาก่อนให้กับ global brand ต่างๆทั่วโลกเลยเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกๆเราเริ่มต้นจาก OEM มาเนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยควบคู่มาด้วยจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการรับจ้างผลิตแบบ OEM อยู่นะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ผลิตออกไปภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Anitech นั่นแหละครับ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับในอุตสาหกรรมที่ผมอยู่ก่อนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตทั่วโลกตลอดระยะเวลายาวนานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูเจาะลึกลงไปเนี่ยถามว่าเราขายเฉพาะอยู่ในประเทศไทยได้ไหมเนี่ยมันก็ได้นะครับเพราะว่าประชากรไทยตลาดของประเทศไทยเราเนี่ยก็ไม่ใช่เล็กๆแต่สิ่งที่ landscape มันเปลี่ยนไปก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมขายสินค้าอยู่ในประเทศไทยก็แข่งกับบริษัทไทยด้วยกันเองมันก็แข่งกันอยู่ในประเทศเงินทองก็ไม่ได้รั่วไหลไปไหนหรอกแต่ในปัจจุบันเนี่ยภาพการแข่งขันมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากมันมีใครก็ไม่รู้จากประเทศไหนก็ไม่รู้แล้วโดยเฉพาะมาจากประเทศจีนเนี่ยมาแข่งในไทยค่อนข้างมากมันก็เลยทำให้ผู้ผลิตผู้เล่นเดิมๆอยู่เฉยๆก็มีคนมาแย่งตลาดไปต้องมองกลับด้านแล้วครับว่าจากเดิมเนี่ยที่เราทำเองใช้กันเองซื้อขายกันเองอยู่ในไทยแล้วเราก็พออยู่ได้ปัจจุบันพอมันมีผู้เล่นจากประเทศอื่นเข้ามาโดยเฉพาะจากประเทศจีนที่มีแต้มต่อค่อนข้างมากเขามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่ามีกำลังการผลิตที่ใหญ่กว่าและที่สำคัญมีเทคโนโลยีในการขายที่เข้าถึงผู้บริโภคเนี่ยได้รวดเร็วชนิดที่ว่าเราจินตนาการไม่ได้เลยว่า 20 ปีก่อนมันจะมีการแข่งขันประเภทอย่างนี้เกิดขึ้นได้มันก็เลยทำให้การที่เราจะต้องส่งออกมันมีความสำคัญมากขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องหาตลาดใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้บริษัทไม่เพียงแต่เติบโตนะครับเอาแค่ว่าให้อยู่ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองตลาดอื่นๆเนี่ยมันก็เลยมีความสำคัญมากขึ้นรัฐบาลจะเป็นใครก็ตามหรือการส่งออกนำเข้ามันจะเป็นยังไงก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยเราเป็น SME ต้องอยู่รอดให้ได้พรุ่งนี้ต้องมีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องเราจึงไม่สามารถมานั่งคิดได้เลยครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเราต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถเอาตัวรอดในแต่ละสมรภูมิหรือแต่ละช่วงเวลาไปให้ได้ครับ ธุรกิจของ Anitech ที่ทำร่วมกับจีนเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากการทำธุรกิจแบบ B2B ผมจำได้นะว่าในวันแรก ๆ ที่เริ่มไปสัมผัสกับแพลตฟอร์มจีน ตอนนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มอย่างเถาเป่าจิงต้งเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนะมีเว็บไซต์อันนึงที่คนให้สัมภาษณ์ในชื่อว่าแจ็คหมาเป็นบริษัทเล็กๆเขาหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถเอาชนะบริษัทที่ใหญ่ระดับโลกอย่าง Global Sources ได้ ผ่านไปไม่ถึง 4-5 ปีเท่านั้นแหละครับ Alibaba กลายเป็นเว็บไซต์ในการค้นหาสินค้าแบบ B2B ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว ปัจจุบันก็ทำ B2C ไปด้วย คุณสามารถที่จะซื้อขายสินค้าโดยตรงนะครับไปถึงผู้บริโภค การที่คุณเป็นโรงงานจีนและจะขายของไปที่ผู้บริโภค นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะขายยังไง แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถขายสินค้าแค่ชิ้นเดียว ส่งตรงไปถึงหน้าบ้านผู้บริโภคได้ภายในแค่ไม่กี่วัน Anitech เราก็ใช้บริการแพลตฟอร์มเหล่านี้แหละครับในการติดต่อโดยตรงกับทั้งลูกค้า และก็ทั้งผู้ผลิตจากเดิมเนี่ยต้องเข้าไปใน Global Sources ปัจจุบันเข้ามา Alibaba ทั้งความรวดเร็วปริมาณของผู้ใช้งานเยอะกว่าอย่างเทียบไม่ติดผมก็คิดว่า Alibaba เนี่ยมีศักยภาพในการพาผู้ขายหรือผู้ซื้อเองก็ตามเนี่ยให้ได้พบเจอกันเนี่ยได้มีประสิทธิภาพ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปขายของที่จีน ต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจจีนในช่วงหลังจากโควิดมาเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงมาก คนจีนตอนนี้เนี่ยต้องประหยัดเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้หมุนเวียนดีเท่ากับเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นคนจีนตอนนี้เวลาจะซื้อสินค้าเนี่ยมองหาความคุ้มค่าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากที่จะเริ่มเข้าไปขายสินค้าที่จีนต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้คนจีนมองหาอะไร วิธีง่ายๆเลยก็เข้าไปในเว็บไซต์จิงต้งหรือว่าเถาเป่าเนี่ยแหละไปดูว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยเป็นสินค้าที่รับความนิยม ผมเข้าไปเนี่ยสินค้าไทยที่เป็นที่นิยมเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่เป็นพวกกลุ่มยาดม อะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพ ก็แปลว่าภาพลักษณ์ของสินค้าไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะมีภาพลักษณ์ที่ดีในเรื่องของการ personal care พวกสินค้า wellness ในสายตาคนจีน แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะผลิตยาดมเก่ง เราก็ต้องกลับมามองว่าเราผลิตสินค้าอะไรเก่ง เราทำสินค้าอะไรได้ แล้วก็ปรับนะสินค้าของเราเนี่ยทั้ง packaging รูปแบบในการนำเสนอที่สำคัญเลยคือการเขียนคอนเทนต์ เขียนยังไงให้คนจีนเขารู้สึกว่าอยากซื้อ หรือถ้าคุณจะเข้าไปในตลาดที่มันเป็นไลฟ์ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าคนจีนที่ซื้อของที่ TikTok เขามีอุปนิสัยในการซื้อยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมรภูมิการขายผ่านไลฟ์ของจีนเนี่ยดุเดือดกว่าที่ไทยอย่างเทียบไม่ได้นะครับ ที่จีนนี่ไลฟ์กันนี่คือ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ การใช้เครื่องมือในการโปรโมท การดึงดูดคนเข้ามาเพื่อดูสินค้า วิธีการในการพูดที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อเนี่ยคนจีนนี่ไปไกลกับเราเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปขายของที่จีนต้องเข้าใจก่อนว่าที่จีนเนี่ยแข่งขันอย่างไร เราถนัดสินค้าประเภทไหน และเราจะปรับสินค้ายังไงให้มันเข้าตาคนจีน คนจีนมองเรื่องของความคุ้มค่าเป็นสำคัญ อาจจะยอมจ่ายถูกลงมาหน่อย แต่ได้สินค้าที่อาจจะคุณภาพลดลงมาหน่อย แต่ก็ดูแล้วโอเคพอใช้ได้ ก็พร้อมที่จะจ่ายให้กับสินค้าที่ราคาถูกลงมามากกว่า ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการไปขายของที่จีนเนี่ยการสร้างความแตกต่างเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้ มันจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นมากๆ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่หน้าใหม่ไปเลยเนี่ย คุณต้องทำใจอย่างหนึ่งก่อนว่า เมื่อคุณสร้างความแตกต่าง แต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นความแตกต่างในระดับที่ว่าคุณคิดค้นขึ้นมาได้คนเดียว แล้วคุณไปจดสิทธิบัตร ต้องทำใจเลยว่าภายในอีกไม่กี่วันนะฮะ จะมีสินค้าคล้ายๆคุณเลย แล้วก็เคลมว่า คุณภาพฟังก์ชันเนี่ยทำได้ไม่ต่างกับสิ่งที่คุณคิดมา 2 ปี เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเที่ยงเลย ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วก็จะอยู่กับคุณได้ไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคุณต้องหาช่องทางในการสร้างความแตกต่างของคุณตลอดกาล คนจีนพื้นฐานอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยมาจากความแร้นแค้น มาจากความอัตคัด DNA นะฮะของคนจีนเนี่ยคือการสู้สู้แบบสู้ยิบตาเลยก็ต้องแย่งชิง เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมา มันจะแตกต่างจากคนไทย เรานิยมความสงบ นิยมความสบาย นิยมความพอดี แต่คนจีนต้องหนีจากความยากจนวิ่งไปหาโอกาส ไปหาความสุขสบายที่จะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาสินค้าอะไรแล้วใส่ลงไปในตลาดจีนเนี่ยถ้ามันเห็นเป็นโอกาสที่ทำให้ผู้ค้าจีนเนี่ยเขามองเห็นว่าสิ่งเนี้ยเขาก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ราคาเขาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง Clayton Christensen เนี่ยเรียกกลยุทธ์นี้ว่า low end disruption นี่คือกลยุทธ์ที่จีนใช้มาโดยตลอด ตัดราคาแต่ลดคุณภาพลง แต่คุณภาพที่ลดลงมันดีพอสำหรับผู้บริโภคที่จะซื้อไปใช้ได้ ผู้บริโภคก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนี่งั้นก็ซื้อของจีนก็ได้ กลยุทธ์เหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอแน่นอนในสมรภูมิที่ถ้าคุณเข้าไปที่จีน จริงๆ จีนมีนโยบายส่งเสริมในเรื่องการนำเข้าด้วยอยู่แล้วมาโดยตลอดนะครับ มันไม่มีประเทศไหนฮะที่จะสามารถอยู่ได้ด้วยการส่งออกอย่างเดียว ผมเชื่อว่าก็ยังมี policy ในการเปิดรับผู้ที่จะเข้าไปขายของให้กับคนจีนอยู่ สินค้าหลาย ๆ อย่าง จีนเองก็ยังไม่ถนัดไม่ได้ผลิตแล้วได้ดีเท่ากับสินค้าที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจำเป็นนะจีนเองเนี่ยในหลาย ๆ สินค้าเนี่ยเป็นผู้นำเข้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าประชากรเขามีจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้น consumption ของเขาเนี่ยเฉพาะในประเทศเนี่ยมันไม่มีทางเพียงพออยู่แล้ว มันก็ต้องอาศัยการนำเข้าด้วยถูกไหมครับ สำหรับคนที่อยากจะเข้าไปทำธุรกิจที่จีน ผมคิดว่าถ้าเราเป็น SME แบบไทยๆเนี่ยนะครับ อย่างแรกเราต้องดูใกล้ตัวเราก่อน เราต้องทำสินค้าของเราเนี่ยให้เก่งก่อน ส่วนใหญ่เวลาที่เราขายเนี่ยเรามักจะมองเรื่องของโปรโมชั่นก่อน เราคาดหวังว่าจะเอาสินค้าที่เรามีเนี่ยแล้วก็ไปโปรโมทหนักๆ ไปทำคอนเทนต์ใช้การยิง ad ให้มันเข้าถึงตัวผู้บริโภค ถ้าเราเป็น SME เราเน้นมาที่ตัวสินค้าของเราก่อน เราทำให้สินค้าเรามีจิตวิญญาณของผู้ก่อตั้ง มีตัวคุณภาพที่คนอื่นเนี่ยเขาตามได้ยากที่มาของตัวสินค้า สิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นความแข็งแรงบางอย่าง test กับตลาดในประเทศเราก่อนสร้างฐานลูกค้าให้เกิดขึ้น วันหนึ่งที่เราเข้าไปที่จีนเนี่ยถ้าเรามีความหลงไหลมีความชื่นชอบในสินค้าที่เราทำมากๆ อยากให้นึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Grit นะฮะภาษาไทยแปลว่าความทรหด การเข้าไปที่จีนเนี่ยผมอยากจะให้นึกถึงคำนี้เอาไว้เลย คุณต้องมีความทรหดอย่างมหาศาลมาก ความทรหดมันเกิดขึ้นจาก 2 อย่าง อย่างแรกคือ passion ความหลงไหล ความรักในสิ่งที่คุณทำอย่างมากกว่าคนปกติทั่วไป อย่างที่ 2 ก็คือ perseverance ความอดทนในการที่จะทำสิ่งเดิมๆได้เป็นระยะเวลายาวนาน เรามีความหลงไหลเรามีความอดทน พอทำไปเรื่อยๆ มันกลายเป็นความทรหด เมื่อเราเข้าไปที่จีนเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคความยากลำบากแค่ไหนเนี่ยถ้าคุณมี grit นะฮะมีความทรหดเป็นพื้นฐานเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะสามารถค่อยๆ ปรับตัวเอง ให้คุณเองสามารถที่จะมีที่อยู่ในตลาดจีนไปได้ทีละนิดทีละนิดค่อยๆ สร้างไป คุณมีความรู้ที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถขโมยจากคุณไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจอคนจีนมาเลียนแบบสักกี่คนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดของจีนได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปตลาดประเทศไหนก็ตาม ผมอยากจะให้ back to basic กลับมาที่พื้นฐานของเรา เรามีความฝัน เรามีความมุ่งมั่น คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะไปต่อกรกับผู้เล่นในตลาดต่างประเทศ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ อย่าพลาดนะครับ มาร่วมงาน Thai Chinese Golden Fest 2025 กัน ผมเชื่อว่าคุณจะได้ไอเดียได้ความรู้ได้แนวคิดในการที่จะไปบุกตลาดจีน หรือใช้ประโยชน์จากการที่จีนเนี่ยบุกตลาดโลกตอนนี้ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วมาพบกับผมนะครับ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย3โมงตรงนะครับ กับเวทีบุกจีนให้ปังธุรกิจไทยต้องรู้ มาคว้าความรู้เพื่อที่จะบุกตลาดไปด้วยกันครับ